มาดูวิธีการเพิ่มผู้ใช้เข้าไปในเครื่องสแกนใบหน้านะครับ ให้กดที่ตัว M นะครับ กดทีนึงนะครับ มันจะเข้าไปในเมนูนะครับ เราเลือกไปที่จัดการผู้ใช้ก็คือกดปุ่มโอเคปุ่มเดิมนะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วถ้าเป็นพนักงานใหม่ให้เลือกที่ผู้ใช้ใหม่นะครับ กดปุ่มเดิมนะครับ กดโอเคนะครับ รหัสตรงเนี้ยเลขที่ผู้ใช้นะครับ ปกติมันจะ run number หนึ่ง สอง สาม ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ ให้กดโอเคไปก่อน นะครับ เราก็กดตัวเลขลงไปนะครับ หรือกดลบก่อน กดตรงเลขเบอร์ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ ชื่อไม่ต้องใส่นะครับ สิทธิ์ถ้าเป็นผู้ดูแลนะครับ ก็คือสามารถเพิ่มเพื่อนพนักงานได้นะครับ ให้กดโอเคเข้าไป เปลี่ยนเป็นผู้ดูแลระบบนะครับ แต่ถ้าเป็นพนักงานธรรมดาให้เลือกธรรมดา หรือปกติมันเลือกอยู่แล้วนะครับ ให้ข้ามไป นะครับ ถ้าเราจะใส่ใบหน้านะครับ หรือ มันจะเป็นลายนิ้วมือก่อน ใส่ลายนิ้วมือก่อนก็ได้ หรือใส่ใบหน้าก่อนนะครับ ใส่ใบหน้ากดโอเคนะครับ
โชว์ลูกตาภายในกรอบเขียว
ทีนี้ เราก็ทำตาม นะครับ สังเกตตัวสกอร์ด้านล่างนะครับจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ
โชว์ลูกตาภายในกรอบเขียว
ก็ทำตามไปเรื่อยๆนะครับ จนสำเร็จนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จะได้ อันนี้ก็คือใบหน้า ถ้าเราจะไปใส่ลายนิ้วมือก็เลื่อนไปที่ลายนิ้วมือนะครับ ก็กดโอเค ใส่ลายนิ้วมือด้วยนะครับ ก็กดโอเคทีหนึ่งแล้วก็วางนิ้วสามครั้ง หลังจากเสร็จแล้วก็ อี เอส ซี เลยนะครับ ก็คือเสร็จแล้วนะครับ กด อี เอส ซี ด้านปุ่มด้านบนนะครับ อันนี้เสร็จแล้วก็ ให้คนต่อไปนะครับ